ร้านลาบลับๆในแฟลตตำรวจครับพี่น้องท่านจะได้เห็นว่ามีของอร่อยอร่อยอยู่ครับ สูตรลาบเป็ดไม่เหมือนใครจริงๆครับใส่ใบมะกรูดทอดก็พริกทอดเป็นใส่น่องไล่ในการเฮ็ดอูเพียโอ้ เอาทาเลยครับสวยๆ เนี่ย โอ้ เห็นมอนี่คือร้านลับจริงๆ และขอฝากไว้ด้วยนะครับเจซูมินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลตับไขมันในเลือดสูงไขมันพอกตับขับแอลกอฮอล์สายดื่มสายปาร์ตี้ตื่นมาไม่ปวดหัวผลิตจากสมุนไพรหลายชนิดนะครับติดต่อได้ที่ LINE @lp22 หรือว่าไปที่เพจเจซูมินนะครับและก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับข้าวแตนโปงลางแบบพอดีคำมี5รสชาตินะครับต้มยำลาบทุเรียนสาหร่ายแล้วก็รสชีสนะครับมีขายแล้วที่ 7-Eleven นะครับผู้ชมครับนี่นะครับติดรถเอาไว้นะครับอุ่นใจแน่นอนข้าวแตนโปงลางชาตินี้ต้องลองนะครับ เห็นบอกว่าร้านนี้เป็นร้านหนึ่งที่น่าค้นหาเพราะว่าอยู่ในแฟลตตำรวจแล้วยายโจ้ทำไมพาเข้ามาลึกจังอะ
จ้า จ้า มันเป็นแฟลตตำรวจมันลึกอยู่แล้วแต่ว่าร้านเขาอยู่ใต้ร่มโพร่มไทร
จริงๆแล้วนี่คือเราจะไปตามร้านที่ถือว่าอยู่ตามแหล่งชุมชนตามอะไรแต่ว่าร้านนี้เนี่ยมีคนแนะนำยายโจ้บอกว่า
จ้า
ร้านอยู่ในแฟลตตำรวจแต่อร่อยมาก
จ้า
พี่ชายเขาเป็นตำรวจเขาก็เลยมาเปิดที่นี่
จ้า
และที่สำคัญผู้ชมหันไปดูเป็นร้านลับร้านหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นร้านก้อยลับๆเลยเนี่ยมันต้องมีอะไรทีเด็ดแหละเราถึงได้มาค้นหาสวัสดีครับไอ้ครับ นี่โอ้ย
สวัสดีทุกคนครับ
ต้นโพลาบยโส
ครับ
ปีกไก่ทอด เนื้อหนอก อูเพี้ย เสืออกหักนี่ หมูตกมัน ยำทางตันโอ้
เป็นยังไง
โอ้เขาทาด้วยนี่เปิดจักปีละไอ้
ซื้อเห็นบ่ล่ะ
เพิ่งมานี่ได้6 เดือนเนาะประมาณ6 เดือนครับ
โอ้เอาคือเจ้าคือซาคือลือเลยไข่หลังหมูย่างวะดิเอาต้องลองเอาไข่หลังหมูย่าง
ครับ
นมสาวยา
ไข่หลังหมูย่าง
ครับ
เสืออกหักคือหยัง
ก็
ย่างเสือบ่
นี่นะครับเสือย่างเสือร้องไห้นี่ครับ
ยำทางตันคือหยัง
ใส่ตันหมูครับ
โอ
เอ้อ
เอาลองไข่หลังหมูย่างที่เป็นไงไข่หลังหมูยำทางตันโชคเคยมากินมันบ่
ครับ สวัสดีครับ
เคยมากินตอนไหน
เคยมากินตอนมาเล่นอยู่ข้างใน
ติดใจเมนูสี่เมนูนี่
ติดใจ
ติดใจสี่เมนูนี้
มาเล่นดนตรีอยู่ข้างใน
อ๋อให้มาเล่นเมียตำรวจตัว
แฟตนี่เป็นแฟตตำรวจป่ะครับ
ครับผมแฟนตำรวจ
อยู่ในซอยอย่างก่อนคดีเขามาเนี่ย
ที่วิภาวดี40/2ครับ
วิภาวดี 40/2 ว่าซั่นอยู่ในแฟลตตำรวจเลยเอ้ามาเบิ่งกันอันนี้คือไข่หลังบ่ครับนี่
ครับภายหลังผมแบะผ้มล้างเรียบร้อยแล้วครับพี่
โอ หายากด้วยนี่ ไข่หลังหมู
ครับ
จานจักบาทได้
80 บาทครับ
คือสิหลายๆแต่พุ่นน่ะ
เอานะครับ
มันหลายโพดมันหลายโพดเอาไปพูดน้ำ โอ้มีแต่คนบ้านเฮาหลายบ่ตำรวจอยู่นี่
ครับมีแต่คนบ้านเราครับ
บ่
ครับ
มีแต่คนบ้านเฮาเนาะเฮ็ดจังได๋คือได้มาเปิดครับไอ้
มาเฮ็ดกับข้าวครับแล้วก็
โอ้
เฮ็ดขี้เหล้ากินเหล้าเป็นกับแกล้มเนาะ
เนาะ
ครับก็เลยว่าผู้นั้นว่าเปิดร้านอาหาร เปิดขายได้เลย
ไอ้เฮ็ดไปเป็นชุดๆเลยตัวนี้
ครับ
อ๋อดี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 แกจะใส่ถุงไว้เป็นชุดๆเลยเด้ครับนี่ เป็นคนมักดื่มอยู่แล้วแหละ
ครับ
ก็เลยมาเฮ็ดกับข้าวนำ
ครับมักดื่มแล้วก็
นี่แกดีนะแกโจดูในถุงแกทำเป็นชุดๆไว้เลย
เอามาก็
เนี่ย
ได้
จะเฮ็ดมักเขาเรียกว่าเป็นทำเป็นเซตไว้เลยเนี่ย
เออพอดีเลยครับ
โจยกเบิ้งเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเป็นถุงไว้เลยอันนี้ลาบยังครับนี่
ลาบเป็ดครับ
จักบาทครับลาบเป็ด
ลาบเป็ดกับ80ครับ
ลาบเป็ด80จะโมงหัวจะโมงครับไอ้
บ่าย 3ฮอดประมาณ4 ทุ่มครับ
บ่าย 3ถึง4 ทุ่ม
ส่วนมากที่เป็นตำรวจบอกว่ามากินเป็ด
เราสิมักมาพร้อมได้เห็นบ่แจ็คน้อยบ่
แม่นครับ ตัวนี้บ่ได้มาครับพี่บ่ได้มา
อ๋อ
ใส่แต่กระเทียมบ่
เป็นเนื้อเฮาธรรมดาเอาหัวกระเทียมใส่ให้มันกลิ่นมันขึ้นมาจักหน่อย
ใส่กระเทียมเข้าไปมันเลยหอม อ๋อ
เอาดับกลิ่นคาว เป็ดเนาะเพราะว่าเฮามันเฮ็ดแบบเฮ็ดเป็ดไป
ครับ
เฮ็ดแบบเฮาสำเร็จมาบ่แม่นแบบเชือดสด
ครับครับ
บ่คือบ้านเฮา
ไอ้เป็นตำรวจบ่ครับนี่
บ่ครับ
อ๋อ
เป็น
เป็นผู้ไล่บ่
ผมว่า <laughs> แต่พอดี
อ๋อพี่ชายเป็นตำรวจก็เลยเดี๋ยวมาขายอยู่นี่
อ๋อพี่ชายเราเป็น
ครับก็เลยได้อาศัยบุญบารมีเพิ่น
ฮะ ใส่อ๋อเราใส่ตอนนี้เลย
ไปทางนี้เลยครับ
สูตรลาบเป็ดไม่เหมือนใครจริงๆครับใส่ใบมะกรูดทอดก็ กับพริกขั่ว
พริกทอด
พริกทอดตอนนี้เลยเพื่อเพิ่มความหอมบ่ครับไอ้
ครับความหอมเข้ามาอีกที
อ้าวสูตรนี้บ่เคยเห็นมาพี่น้อง
ครับเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยลาบเป็ดสูตรนี้ สูตรแต่ละหม่องบ่คือกันครับพี่น้อง
พร้อมเสิร์ฟครับ
พร้อมเสิร์ฟ
อูเพียครับ
แน่นอนครับอูเพียที่ใส่เพียร้านลาบลับๆในแฟลตตำรวจครับพี่น้องท่านจะได้เห็นว่ามีของอร่อยอร่อยอยู่ครับคนแนะนำให้มาล่ะคนจังหวัดใดครับพ่อค้า
ผมยโสครับ
ยโสธร
อยู่บ้านนาสีนวล
โอ้บ้านนาสีนวลนี่เป็นของหมอลำก่อนเนาะอันนี้คืออูเพียนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ใส่พริกสดเข้าไป ใส่เพียเข้าไป ใส่ผักเข้าไป น่องไล่น่องไล่ก้อนน้อยๆสิไล่หลายๆมันสิพลอยๆคนใส่น่องไล่ในการเฮ็ดอูเพียโอ้เขาทาเลยครับสวยๆแล้วก็พ่อ ของอ้ายเพิ่นนี่เอาเครื่องปรุงทั้งหมดใส่ก่อนเลย แล้วก็ปรุง
ลงเลยครับ
ไปเอาเลยครับ อันนี้คือพร้อมแล้วสุกอย่างเดียวรอสุกอย่างเดียวสูตรอูเพียของพี่เขาก็จะใส่เพียใส่ ข่าตะไคร้ใส่พวกเครื่องเทศแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ปรุงเลย แล้วอูเพียของเพิ่นเพิ่นบ่ใส่นี่ของแท้ต้องบ่ใส่น้ำซุปพี่น้องเพิ่นใส่น้ำเพียอย่างเดียวเลยมันสิเข้มข้นแบบ
ครับนัวขมหอม
มันสินัวนี่แหละบางคนเนี่ยถ้าเอาน้ำซุปใส่มันจะกลายเป็นอ่อมมันสิบ่แม่นอูเพียอันนี้คืออูเพียของแท้
ครับผม
พอซ้ำล่าซ้ำล่าเพิ่นก็สิแล้วๆเลยพี่น้องนะ เสร็จเรียบร้อยครับไปเบิ่งบัตรที่นี่ ตอนนี้นะครับผมพูดถึงเจซูมินก่อนเจซูมินคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับที่ดูแลตับขับแอลกอฮอล์ใครที่มีปัญหาในเรื่องของไขมันในเลือดหรือว่าไขมันพอกตับนะครับผมมีผลเลยจะให้ดู ผลการไปตรวจค่าตับเป็นยังไงบ้างครับผลการตรวจ
เท่าที่ดูจากค่าตับที่ส่งมาให้ตอนนี้ ค่า AST และ ALT อยู่ในช่วงปกติครับ นั่นหมายความว่าตับของคุณทำงานได้ดี ไม่มีสัญญาณบ่งบอกถึงความผิดปกติครับ
โอเคฮะนี่บอกแล้วนะครับว่านี่ผลจากการที่ผมกินเจซูมินนะครับมาแมนว่ามาเว่าให้พี่ให้น้องว่าอุ้ยพากินอีหยังสินะครับพี่น้องฝากทุกท่านเลยนะครับเจซูมินนะครับนี่ผลการยืนยันจากการไปตรวจตับตรวจเลือดมาเรียบร้อยนะครับฝากด้วยนะครับสนใจก็ไปที่เพจเจซูมินแล้วก็ที่ LINE @lp22 เลย พี่น้องอาจจะเห็นว่านี่คือเมนูทั่วไปแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เนี่ย โอ้ เห็นมอนี่คือร้านลับจริงๆร้านลับๆอีหลีเอียงลงไงพวกเมื่อกี้
จ้า เท่พร้อมเด้
โอ้ภาพไปดูภาพช้าเมื่อกี้ ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยพี่น้องครับเอาเบิ้งผมอยากให้เห็นว่าเมนูมันไม่ใช่ธรรมดาคือเมนูแบบไข่หลังหมูนี่บ่ค่อยมีไผเห็นเลยไข่หลังเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องในบ่
ไข่หลังแม่นจ้ะ
ไข่หลังหมู
ไข่หลังหรือว่าเชียงจี้
อ๋อเครื่องจีเบ่
แม่นนี่ใหญ่มากอยู่แล้ว
มา กบ
ต่อไป
โชคเสี่ยงจี
ครับ
เสี่ยงจีย่าง ชิมเลย
อันนี้หมู
ถ้าไม่ได้จองบ่ได้กินนี่
แม่น
หมู
มันมีหน่อย
ชิมเลย
ไก่หมู
และอีกอย่างหนึ่งครับใครยังไม่เคยกินเสี่ยงจีย่างแบบนี้แกหมักมีวิธีหมักของแกหอมกระเทียมแล้วก็ หอมเครื่องเทศ
ไม่มีกลิ่นสาบหมู
เนี่ยมันว่าไม่กินเลยที่บอกว่าที่เรามาเพราะตรงนี้แหละ
เข้ากับน้ำจิ้มเนาะ
ไม่จำเป็นต้องกินแต่น้ำจิ้มขมอย่างเดียวน้ำจิ้มแบบเนี้ย
สมเนาะ
และอีกอย่างหนึ่งครับ อีกอย่างหนึ่งนี่ อูเพียไม่รู้ว่าใครไม่ใช่ผิดให้ถูกหรอกแต่บางร้านเนี่ยคำว่าอูเพียก็คือเอาน้ำซุปมาใส่หลายๆแล้วเอาเพียใส่นิดเดียวอันนั้นมันจะเป็นออม
น้ำ แม่น
คำว่าอูเพียคือเพิ่นใส่น้ำเพียเลยในการเฮ็ดแทนน้ำ
ถ้าเขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นคล้ายๆมกอูนี่คือน้ำมันสิหน่อยก็ออม
นี่ครับ
อืม
น้ำหน่อยก็อูก็คืออ๋อ
ลองสด
อืม
เข้าถึงเลย
เขาถึงความขมเลย
จัดจ้านความขมแล้วก็ พวกนี้ปรุงทุกอย่างใส่พร้อมๆกันใช้เนื้อไอ้น่องลาย
มันก็จะได้ความหวานของดอกหอมเข้ามาอีก
แล้วก็พี่น้องครับเบิ้งภาชนะที่เพิ่นใส่ด้วยครับ เพิ่นใส่ภาชนะแบบเนี้ย เหมือนเขาไปกินข้าววัด
จานสังกะสีเข้าไปบ่
อ่ะอันนี้ลาบเป็ดลาบเป็ดแกจะใส่ถุง ล้วนแล้วก็ใส่หนึ่งก้อนเลย
เอ๊ะ
กินขมแล้วไม่ใช่นี่ก็สิขมอีก เห็นร้านเล็กๆแบบนี้นะ ผมอยากให้เบิ่งความเป็นธรรมชาติความเป็นบ้านๆพี่น้องตำรวจเพิ่งอยู่ในแฟลตนี่แหละค่ำๆมานี่เห็นต้นไต้ต้นโพเห็นบ่เมื่อกี้เพิ่นทักทายเด้เมื่อกี้นี่ทักทายเฮ้ยจังซี่นะ
เฮ็ดหยังคือบ่บอกกล่าวแหน่เพิ่นว่า
คนมากินก็สิบอกปานนั้นบ่ภาษาแขกทุกคนมากินก็ขอมากินในเด้อครับจังซี่บ่โอ้ก็จะพูดเอาเว้ย คุณมาต้องต้อนรับด้วย พี่น้องจะสังเกตว่าเวลาเราไปรีวิวร้านไหนมันจะไม่ค่อยได้เจอร้านใหญ่ๆนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าร้านอะไรใหญ่ๆไม่อร่อยนั้นอร่อยกับแซ่บเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าเขาอยากพาไปเลาะลัดเลาะเห็นหาร้านต่างๆอยู่ในหลืบในซอกกระซัง รถ
ผมว่าร้านใหญ่ๆความเป็นบ้านๆยังบ่จะเข้าถึงต้องร้านน้อยๆจังซี่ ความเป็นบ้านๆเขาสิเข้าถึงมากกว่า
มีอยู่ร้าน
แต่ว่าเขาอยากไปเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วบ้านๆก็มีแต่แค่
มีอยู่ร้านหนึ่งเข้าไปกินยากยาก
แต่มันแค่บรรยากาศ
เข้าไปกินก็ยากออกก็ยากแต่คนหันไปหลายอยู่ใต้สะพาน
นั่นแหละ
ร้านใต้สะพาน
อืม ร้านใต้สะพาน วันหนึ่งกับภาชนะแล้วเด้
ร้านนี้ถือตำบักหุ่ง อย่างทั่วไปก็เอาล่องมาตำบักหุ่งขอส้มตำนะครับ
โอ้เฮียงนี่
ยำทางตัน
ยำทางตันจักบาทครับยำทางตันอ๋อ
80 บาท
80เอาลองเบิ่งยำทางตันคือยำใส่ตันนี่แหละ ซื้อแล้วแปลกดีก็เลย ครับ
มันความเปรี้ยวของ ไอ้ซอสพริก
โอ้
เหมาะสำหรับกับตำรวจอีหลีเลยครับตำรวจสิมักอาหารประเภทจังซี่ล่ะ
ส่วนกับแกม
กินเพียมากินตัดกันครับ
ถ้าเดินทางจะกินเด้อ ถ้าเดินทางไปใส่จะกิน
เป็นหยัง
ทางตัน เอากินกันอะไรกิน
ยำทางตันอ่ะ เอาเลยสด
เออค่อยๆว่านไป
มันเป็นจังได๋ก็มื้อนี้เนาะเล่นจังไดก็คือเล่นยากๆ
ได้
จิบลองดู อร่อยมาก
ใส่ยำอันนี้หมู เอา ยังไง สมปะ
สุ่ม
ส้มตำมา
สมตำจักบาทครับเอ้ย
40 บาท
40
โอ
เอา
้
สายตำมาใจมชิมเอาเลย วันเฮากินอันนี้ก็เป็นเข้ากันมับเลยเนี่ย ใส่ครับข้ามยังไง
โอ้หาอย่างเด็ดร้านส้มตำมีไส้บักกอก
เดี๋ยวนี้เอา
อืม
ใส่น้ำ
บ่หวาน นี่ตรงรสนี่แหละ
เจ้าของร้านลาบเวียงจันทน์นะฮะ สายแบบสายโหด
อ่า
ใครเสบาฟ้าคามก็ไป ร้านโควิดถึง
อืม
โจงั้นบ่ โจอ่ะ ยายโก ฮึบ
อืม
อืม
การบ่
เออบักกอกร้านเพิ่นเผ็ดเนาะ
อืม
กรอกเงี้ยวๆมันบ่
บักกอกไม่ได้ใส่วะ
เป็นยังเพชรบ่
อืมบอกกอกเพชร
บักกอกเผ็ด
พี่น้องครับถ้ามา วิภาวดีนะครับพิมพ์คำว่าต้นโพลาบยโสนะครับเป็นร้านลับที่อยู่ในแฟลตตำรวจบรรยากาศ เป็นร้านลับแต่ว่า อาหารลึกๆเขามีครับอย่างเช่นอย่างบะไข่หลังอย่างพวงนุ่ม
อืม
หมูเพียของแท้ๆเลยหลายๆอย่างนะครับสายอีสานมันเท่าคันผู้ใดบ่ย่านตำรวจหรือเหตุความผิดก็เลือกเอานะครับพวก
หมูเพีย
แม่นแท้พวกนี้ยังยกอ่ะอันบ่จะเป็นกระยาเข้ามา มีคดีมีอย่าง ลาบต้นโพนะครับพิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยนะครับ
ข้างๆนี่ก็เป็นสโมสรตำรวจเนาะแม่นบ่
คปอ.
เออวิไลการตำรวจแม่น
มีรายการตำรวจบ่
ครับข้างวิไลการตำรวจ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
บ่ถือกันอ่ะ นะครับแซ่บๆนัวๆบุญมันเฮานะครับพี่น้องอ้าวคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ